สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ อีกเช่นเคยนะคะ เหมือนเดิมเลยถ้ามีดวงใดได้ทำการโคจรยกย้ายราศีเราก็จะมาพูดถึงว่าดาวดวงนั้นจะส่งอิทธิพลอย่างไร และจะมีผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรนะคะ ในรอบนี้เป็นการโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุค่ะ ซึ่งดาวพระเกตุจะย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีมิถุนได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะคะ มหาอุดแปลว่ามาก แปลว่าล้ำค่าค่ะ ดาวพระเกตุจะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 30 ตุลาคม ปี 2564 นะคะ ลักษณะของดาวพระเกตุเขาจะเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาวของบุญกุศล เป็นดาวของวิญญาณค่ะ ถ้าจะเปรียบถึงสถานที่อาจจะหมายถึงวัดวาอาราม และสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ นานานั่นเองนะคะ ดาวพระเกตุเมื่อโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใด จะกระตุ้นให้เกิดการกระทำหรือกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ภพนั้นเรือนนั้นค่ะ เราก็จะมาเช็คกันไปแต่ละลัคนาราศีนะคะว่าจะเกิดอะไรจะมีเหตุการณ์อย่างไรและจะกระตุ้นถึงดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ดาวพระเกตุนั้นจะทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ 30 ตุลาคม ปี 2564 ค่ะ และการมาของดาวพระเกตุในครั้งนี้ได้มาอยู่ที่เรือนมรณะของชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะคะ อยากจะบอกชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะว่าเราต้องมาดูความหมายของคำว่ามรณะก่อน มรณะหมายถึงจากลา มรณะหมายถึงเชื่องช้า มรณะหมายถึงไกล และมรณะยังหมายถึงการเจ็บไข้ไม่สบาย รวมถึงมรณะนั้นหมายถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากสถานที่หนึ่งไปสู่อีกสถานที่หนึ่ง หรืออาจจะเปลี่ยนจากสถานะหนึ่งไปสู่สถานะหนึ่งเป็นไปได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะในจังหวะที่ดาวพระเกตุดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โคจรมาอยู่ที่เรือนมรณะตรงนี้ อยากจะบอกชาวพิจิกว่าท่านใด อยากจะศัลยกรรมตกแต่ง อยากจะเสริมความงาม บางคนจะทำตาสองชั้น บางคนจะทำจมูก หรือจะ เสริมหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มีการผ่าตัดเกี่ยวข้องด้วย สามารถทำได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าสามารถทำได้ และใครที่จะต้องเข้ารักษาตัว ต้องผ่าตัดนะคะ เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าด้วยโรคต่างๆ ด้วยเหตุฉุกเฉินต่างๆ ที่ต้องมีการผ่าตัด สามารถทำได้เลยค่ะ นี่เป็นจังหวะที่ดีและเหมาะนะคะ จังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะตรงนี้เหมาะแก่การที่คุณจะทำในสิ่งเหล่านี้ บางคนคิดว่าเอ๊ะเราจะทำศัลยกรรมช่วงไหนดี ช่วงนี้เลยคือเป็นจังหวะที่เหมาะนะคะนะบางคนไปทำผิดจังหวะผิดช่วงเวลาอาจจะเจอกับแผลเน่าแผลไม่แห้ง หรือว่าอาจจะมีการทำที่ไม่ถูกใจเกิดขึ้นนะคะ และดาวพระเกตุค่ะเป็นลักษณะของการกระตุ้น ดาวพระเกตุเป็นลักษณะของการเสริมเติมแต่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับการผ่าตัด เรื่องราวเกี่ยวกับการลงมีดต่างๆ สามารถที่จะเสริมเติมแต่งปรับให้มันดีขึ้นได้นะคะ นี่คือในด้านของการศัลยกรรม ด้านของสุขภาพ ด้านของการผ่าตัดนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่ทำงานแล้วมีการโยกย้ายในช่วงนี้นะคะ สมัยต้องอธิบายแบบนี้ค่ะว่าคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆ ต้องการจะโยกย้าย ต้องการจะเปลี่ยนแปลงสถานที่ที่ทำงาน อาจจะเป็นการย้ายแผนกย้ายตำแหน่งนะคะ หรือว่าอาจจะมีการย้ายสาขาต่างๆ นานา สามารถที่จะมีการโยกย้ายในช่วงนี้แล้วจะเกิดผลดีค่ะ ต้องบอกอย่างนี้เลยดาวพระเกตุกระตุ้นที่เรือนมรณะ กระตุ้นให้มีการโยกย้าย กระตุ้นให้มีการเปลี่ยนแปลง กระตุ้นให้มีอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมที่มันไม่เหมือนเดิม แล้วมันจะดีนะสำหรับใครที่ไม่ได้มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ก็เป็นการเดินทาง ก็จะเฮงเช่นเดียวกันนะคะ การเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในประเทศ หรือต่างประเทศ ใกล้ไกลต่างจังหวัดหรือต่างอำเภอก็ตามแต่ช่วงนี้ก็คือเดินทางได้นะคะเขาเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะ แล้วก็ดีไม่เท่านั้นนะคะ ยังมีโชคจากการเดินทางเข้ามาด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ใครที่เดินทางในช่วงนี้ก็จะสามารถทำได้เลยนะคะ เดินทางโดยเรือโดยรถเครื่องบินต่างๆ นานาเดินทางได้นั่นเองค่ะ ต่อมาในเรื่องของการเงินการทองกันบ้างค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ที่เรือนมรณะแบบนี้ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การลงทุน เหมาะแก่การต่อยอดนะคะ มรณะหมายถึงเสียหาย มรณะหมายถึงเจ็บไข้ไม่สบาย ถ้าเกิดคุณเอาเงินไปลงทุน เอาเงินไปต่อยอดที่เงินไม่ต้องอยู่กับตัวเอง บางคนเอาไปฝากออมทรัพย์ฝากประจำไว้ หรือว่าไปลงในกองทุนเทรดหุ้นต่างๆนานา สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก มันเป็นการเอาเงินไปทำงาน เป็นการนำเงินไปต่อยอด เป็นการนำเงินเพื่อไปหาผลประโยชน์บางอย่าง เสริมเติมแต่งนะคะ ดาวจะกระตุ้นให้ก่อเกิดการเสริม ก่อเกิดการเติม ก่อเกิดการแต่ง ก่อเกิดกำไรแล้วก็กระตุ้นให้มีการผลักในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากลงทุนต่อยอดที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกนะ สามารถที่จะลงมือทำได้ในช่วงนี้นั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องการผ่าตัด เรื่องของการศัลยกรรม เรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน เรื่องของการเดินทาง แล้วก็เรื่องของการเงินแล้วนะคะ ประเด็นต่อมาอยากจะเสริมอีกสักเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของความรักค่ะ ในจังหวะที่ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์โคจรเข้าเรือนมรณะแบบนี้หลายๆคนที่เป็นชาวพิจิกอาจจะได้มีการตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนเดินหน้าต่อ บางคนพอแค่นี้ สิ่งที่คุณจะตัดสินใจในช่วงนี้มันจะเป็นไปด้วยการตัดสินใจที่คุณคิดมาแล้วไตร่ตรองมาแล้ว คิดด้วยเหตุคิดด้วยผลไม่ได้เป็นการตัดสินใจด้วยอารมณ์ ชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ว่าคุณจะไปต่อหรือว่าจบความสัมพันธ์กับคนรัก นั่นคือสิ่งที่คุณเลือกแล้วนะคะ สมัยมองว่าการตัดสินใจของชาวพิจิกที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวพระเกตุโคจรมายังเรือนมรณะตรงนี้ จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ บางคนคบกันไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น อันนี้ต้องขอใช้คำพูดที่ตรงและอาจจะรุนแรงไปสักนิดนึงนะคะ คบกันไปอาจจะไม่มีอะไรดีขึ้น ต่างคนต่างแยก ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเอง หรือไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ไปใช้ชีวิตในรูปแบบที่ตัวเองต้องการ แบบนี้อาจจะส่งผลดีกว่านั่นเองค่ะ ลองพิจารณาตัวเองดูนะ ไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณไปยุติความสัมพันธ์นะคะ บางคนเดินหน้าต่อไปด้วยกันต่อแบบนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ มันจะมีแนวโน้มในเรื่องของการตัดสินใจเข้ามานั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ